ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร การมาเรียนรู้เรื่องการปรับบุคลิกภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับ
รู้ว่าจริงๆแล้วก็คือการทำให้บุคลิกภาพดีแล้วก็มองภายนอกดูสวยเนี่ยก็คือทำได้ไม่ยากเลยค่ะ
บุคลิกภาพการแต่งตัวที่เหมาะกับตัวเรานะคะ สีอะไรที่ทำให้เราดูโดดเด่นและสว่างมาก ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้ที่เราต่างจะต้อง present ตัวเองให้โดดเด่นนะคะ
ที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็อยากพัฒนาตัวเองเพื่อปรับเปลี่ยนชีวิตเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็เอาไปปรับใช้ในการอยู่ในองค์กร ใหญ่ๆได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสีให้เข้ากับตนเอง หรือว่าในเรื่องของการปรับบุคลิกภาพ หาคอนเทนต์สร้างตัวตนของเราแบบนี้ค่ะ โดยที่เหมือนเริ่มต้นศึกษาจากตัวเองก่อน และดึงจุดแข็งของตัวเองตรงนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นค่ะ
ได้ความรู้เรื่องการปรับบุคลิกภาพครับท่าเดินท่านั่งการพูดพวกเนี้ยครับลำดับขั้นตอนในการเรียนโอเคครับแล้วก็เวลาก็เหมาะสมครับ
ถ้ามี 5 ดาวก็ให้ 5 ดาวไปเลยค่ะ
อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเอง วันนี้ลองเปิดใจมาฟังมาศึกษามาเรียนรู้ครับ การลงทุนกับความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ ขอบคุณครับ